สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวครับการ์ดที่มีชื่อว่า โรโล Battleground ครับ ทีมของผมเป็นทีม ของอัสลันครับ เป็นทีมที่แพ้เนาะก็เลยไม่ได้ buff ครับ สำหรับวิธีในการรับการ์ดใบนี้รับมาจากไหน เราต้องไปกดตรงนี้ครับอีเวนต์ Battleground 2021 ครับแล้วก็เลื่อนลงมาครับ แล้วก็เลื่อนลงมา ถ้าทีมใครเป็นทีมที่แพ้เอยถ้าทีมใครเป็นทีมที่ชนะนะครับคุณจะได้รับเพชร200 เพชรแล้วก็รับการ์ด โรโล Battleground ของเขาขาสัตว์ครับก็คือใบนี้นี่เองครับ ผมขอแนะนำครับ ให้กดรับการ์ดมาก่อนครับ แล้วค่อยไปกดรับเพชรนะครับ ตามนี้เนาะและก็ครับถ้าทีมไหนเป็นทีมที่แพ้ครับ คุณก็จะได้รับเพชร100 เพชรครับ พร้อมกับการ์ด โรโล Battleground ครับ ทีมของ เขาเรียกอะไรอัสลันครับ ซึ่งเป็นทีมของผมนั่นเองครับ ทีมที่แพ้นะครับ แต่ว่าการ์ดใบนี้นี่การ์ดที่แพ้นี่มันจะไม่ได้ buff นะครับ ถ้าใครที่จะแลกครับ ขอแนะนำครับ ให้แลกการ์ดตัวละครมาก่อนครับ แล้วค่อยไปกดรับเพชรเนาะ ตามนี้เลย โอเคครับซึ่งการ์ดใบนี้ บอกเลยนะครับว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะ skill มันก็ไม่ได้กากสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราลองไปอ่าน skill กันดูครับ เมื่อตก landmark ของฉันหรือก่อสร้างโดยตรง โอกาส 90%ดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลัง 4 ช่อง หลังจากนั้นกักขังฟองสบู่ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตก landmark ของฉันครับก็คือเมื่อเราตก landmark หรือว่าก่อสร้าง landmark โดยตรงครับ มีโอกาส 90%ที่เราจะดึงดูดฝ่ายตรงข้ามหน้าหลัง 4 ช่องมาตกพื้นที่ของเราครับ หลังจากที่เราดูดติดแล้วปุ๊บนี่ เราก็จะกักขังฝ่ายตรงข้าม 100%เลยครับ กักขังฟองสบู่นะเราจะกักขังฟองสบู่ของฝ่ายตรงข้าม 100%เลยครับ ถ้าเราดูดติด โอเคเนาะ ต่อมาครับ skill ต่อมาก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน เพิ่มค่าผ่านทางเท่ากับจำนวนพื้นที่ของฉันคูณ 40%สูงสุด 200%ครับ และโอกาส 40%เพิ่มค่าผ่านทางที่แพงขึ้นครับก็คือเมื่อเรามี 1 เมืองครับ เมื่อเรามี 1 เมือง ถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตกเมืองเราปุ๊บนี่ ฝ่ายตรงข้ามก็จะจ่ายค่าผ่านทางแพงขึ้น 40%ครับ ถ้าเรามี 2 เมือง ถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตกปุ๊บนี่ ฝ่ายตรงข้ามก็จะจ่ายค่าผ่านทางเราแพงขึ้น 80%ครับ ถ้าเรามี 3 เมือง4 เมือง 5 เมืองครับสูงสุด 5 เมืองครับ มันจะคูณสูงสุดถึง 200%ครับเราก็คูณไปเรื่อยเนาะจนถึง 200%นะครับ และก็ มีโอกาสอีก 40%ครับ เพิ่มค่าผ่านทางที่แพงขึ้นครับเพิ่มค่าผ่านทางแพงขึ้นยังไง มันจะเป็นก้อนคูณ 4 คูณ 8 คูณ 16 อยู่บนหัวครับ นี่คือเป็น debuff นั่นเองครับ มันจะส่งผลกระทบต่อในการก่อสร้างของเราครับ ค่าซื้อต่อก็จะแพงขึ้น ค่าก่อสร้างก็จะแพงขึ้นครับ บัตรเชิญ home party ก็จะใช้จ่ายแพงขึ้นครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ สรุปง่ายๆว่าการ์ดใบนี้นี่เป็นการ์ดที่มีความสามารถในการดึงดูดฝ่ายตรงข้ามหน้าหลังครับแล้วก็ มี skill หมีเมืองแพงครับเพราะฉะนั้นเซตที่ผมจัดมาในวันนี้ก็จะเป็นหมวกไทเทเนียมครับ การ์ดเชิญ Home Party นะครับ อุปกรณ์เลียนแบบเรืออวกาศและก็บอลทองในตำนานนั่นเองครับนี่คือเซตในกรณีที่ buff หมดครับ เซตในกรณีที่ buff หมด ของผมนี่มันไม่มี buff นะครับของผมนี่ โอเคครับมา โอ้โหเดี๋ยวนะ ค้างอีกแล้วครับเกมค้างอีกแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมได้เลยนะครับว่ามันจะโหดสักแค่ไหนครับไปกันเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
สำหรับในตาแรกนี้ครับเราก็มาเจอกับดาร์คซิดครับโอ้โหพอเปิดมาตาแรกก็เจอกับสายวิกเลยนะครับ
ต้อนรับเข้าสู่ arena
เดี๋ยวขอส่องเขาก่อนครับมีอะไรมาบ้าง โอ้โหไม่ต้องห่วงครับครบเซตครับเซตนี้
12
ซึ่งผมไม่มีอะไรในการกันวิกเขาด้วยนะตานี้ ดูดิโอ้โหเบิ้ลรัวๆครับ โอ้แล้วก็ได้ warp รัวๆอีกโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น ยังไงครับ warp ไปเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เราก็แค่ได้นั่งมองครับให้เขาทอยไปเรื่อย
4
ถ้าเราเจอไทวิกนี่ถ้าเราทอยเป็นคนแรกนี่ก็ถือว่าโอเคนะ นี้เราค่อนข้างเสียเปรียบเขานะครับ ดูดิครับ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
จะ one turn ผมแล้วตอนนี้ โอ้โหเอาดุมดำกันไว้ด้วย ขอทอยสีไปก่อน โอเค
4
ขอลงมาตรงนี้ก็แล้วกันครับไม่ขออะไรมากครับขอเป็นยานออกครับเด้งครับโอเค ดูดเข้ามาครับ ตูดเข้ามาครับป้องกันออกไหม ป้องกันไม่ออกครับโดนขังเข้าไปครับเห็นไหมถ้าเราดูดเขาติดนี่เราก็จะขังเขา 100% เลย โอเคตัดการ์ดไป
ตาฉันแล้ว
ขอทอยไปไหนดี12ก็แล้วกันเนาะ สวยครับ
12
ที่เขากดกู้นี่ผมคิดว่านะเขาน่าจะลุ้นให้เจ็ตเขาออกครับเจ็ตที่เป็น buff ของเขานี่ที่อยู่ในตัวของเขานี่
สร้างแลนด์มาร์ค
ออก นั่นไงครับ หมวกก็ไม่ออกจริงๆด้วยเมื่อกี้
ตาฉันแล้ว
ขอทอยไปที่5กันแล้วกัน โอเค ถ้าเจ็ตเขาออกนี่ผมแพ้นะ ลุ้นครับลุ้นลุ้นออกไหมออกหรือเปล่าครับโอ้โหเรียบร้อยครับจังหวะนี้ไม่รอดครับเพราะเจ็ต 80% ไม่ออก
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สำหรับในตาที่ 2นี้ครับเราก็มาเจอกับเดวิลซินครับ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกขอลูกเต๋าเลย
ซึ่งการนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ
ต้อนรับเข้าสู่ arena
ขอส่องที่เครื่องรางเขาก่อนครับว่าเขาพกอะไรมาบ้างเนาะ โอ้โหครบเซตครับมีโดนโล่มี แกมเมเล็ก คิตตันด้วยครับ
12
อันตรายครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปอยู่ใกล้เขาก็แล้วกันครับ
พิเศษการ
ขอมาสร้าง land ตรงนี้ก่อนครับ
ขยาย
เด้งครับดึงไม่ออกครับ
ตาฉันแล้ว
ขอถอยไปที่12ก่อนครับ ออกห่างๆเขาก่อนครับอย่าไปอยู่ใกล้เขาเนาะ
ตาฉันแล้ว
ขอทอยไปที่3กันแล้วกันครับ โอ้โหไม่ออก5ครับ อันนี้ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะจบคูณ5นะ <laughs> เกมบังคับให้ลงครับ
Double 12
กะว่าจะทอย 3ไม่ออก5เฉยเลยครับ ยังไงจะทอยไปไหนครับ เขาน่าจะลุ้นเบิ้ล12มาอีกหรือเปล่า
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห มีดักด้วยครับไอตัวนี้ลืมไปว่ามันมีดักด้วย เห็นไหมครับตอนนี้เขากันกรอบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เขากลัวผมจบคูณ5ยังไงออกอีกไหม ไม่ออกครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเบิ้ล2ไปก่อนครับ ขอเป็นยานครับเด้งครับ ดึงโอเค ดูดเข้ามาครับจังหวะนี้ทำลายโล่ไป1ชั้น แล้วก็ว้าไปเมืองสามหลังตรงนั้นก็แล้วกันเนาะ ตรงลายที่2นะครับ ก็ดูครับโอ้โหไม่ออกครับทอยไปที่10โอเค
10
แล้วก็เราก็จะมาวับมาลงที่เมืองคูณ4ของเราครับตรงลายที่4ครับข้างหน้าเขา ก็ดูดเข้ามาสิครับจังหวะนี้รออะไร โอ้โหไม่มีหมวกป้องกันว่ะ แล้วก็มีโดนสร้างโล่มาด้วยครับ
Double 12
โอ้โหเมื่อไหร่มันจะตายวะ
11
เขาทอยพลาดนะครับเขาน่าจะทอย12หรือเปล่าแต่ออก11ครับคู่ขี้ไม่กด
ตาฉันแล้วทีมมอบรางวัล
ก็เป็นอย่างนี้แหละ พอทอยไปที่เบิ้ล12กันแล้วกันเนาะ ทอยได้หรือเปล่าครับโอเคทอยได้อยู่
12
เด้งครับดึงไม่ออกครับไม่เป็นไรขอไปใกล้เขาก็แล้วกัน สวยครับยังได้เบิ้ลอยู่ครับถือว่าโอเคครับ เด้งครับไม่ออกครับไม่เป็นไรขอทอยไปที่5เขาแล้วกันครับจังหวะนี้ต้องออกแล้วล่ะครับแปนยาน เด้งครับดึงโอเคมาดูดเข้ามาครับ แต่ว่ายังดูดมันไม่ได้ว่ะเพราะว่ามันมีโดนโล่ วาร์ปก็ไม่ออกไม่เป็นไร ถ้าใครเล่นตัวโลโลเบเทิลกาวที่เป็นตัวของ ทีมของ
12
คาซัตครับก็จะได้เปรียบในส่วนของจี้ครับเพราะว่ามันจะมี buff แปนยานครับ ถ้าทีมใครเป็นทีมอัสลันครับซึ่งเป็นทีมที่แพ้เนาะ ก็จะไม่ได้ buff นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าใคร buff หมดครับถ้าใคร buff หมดก็สามารถจัดเซตแบบผมได้ครับ ก็ควรใส่แปนยานเข้ามาครับถ้าใคร buff หมด
12
มันมาแล้วครับตอนนี้มันมาแล้ว มันมาแล้วตอนนี้ โอ้โหยังนี่ buff อีกอ้าวการ์ดแตกดิครับแบบนี้ การ์ดแตกดิ
เย้ พื้นที่ถูกสร้างแลนด์มาร์ค
โอเค ถึงตาผมแล้วใช่ไหมโอ้โหยังได้ทอยอีกว่ะ ยังได้ทอยโอเคอยู่นั่นแหละอย่าไปไหน
ตาฉัน
เดี๋ยวผมจะทอยเบิ้ล2กันแล้วกันเนาะคู่ขี้หมดแล้วโอ้โหไม่ออก5ครับ ขอเป็นยานครับเด้งครับดึงไม่ออกครับจังหวะนี้น่าจะโดนดูดแน่นอนครับ 100% เลย นั่นไงครับมันเบิ้ลมาแล้ว ดีนะที่ skill warp ไปในแถวเขาไม่ออกครับ เขาน่าจะทอย3มาหรือเปล่าครับเพื่อมาดูดผมแล้วก็มาดักผมด้วย รู้เลยทอยแบบนี้จะทอย11ใช่ไหมเพื่อมาลงแท่น โอ้โหแม่งอันนี้ออกอีกว่ะ โอเคครับ skill warp ไปในแถวไม่ออก เพราะฉะนั้นครับ
ตาฉันแล้ว
ผมจะทอยไปไหนดีล่ะทีนี้ หมวกผมเหลือเท่าไหร่วะหมวก หมวกผมยังเหลืออีกหนึ่งครั้งไหมทอย12ไปเลยครับไม่ต้องกลัวดักครับ
Double 12
โอเคครับดักเขาไม่ออกครับสวยงามเลยครับแบบนี้ ดูดเขาเข้ามาครับ ตูดเข้ามาดิครับจังหวะนี้โอ้โหแม่งติดโดนโล่ว่ะ ขอ warp ไปยังเมืองคูณ16ตัวนั้นก่อนครับ บัตรเชิญมาครับ ทำลายโล่เข้าไปอีกหนึ่งชั้นครับถ้าจำไม่ผิดเขาน่าจะเหลือหมวกป้องกันครับ
ตาฉันแล้ว
นั่นไงว่าแล้วครับแล้วก็ขอทอยเบิ้ล2อีกทีครับ สวยครับ
2
แล้วก็มาลงที่รายแรกครับคูณ4ตรงนี้แล้วก็
ที่จะย้าย
ตูดเขาเข้ามาเลยครับจังหวะนี้จะรออะไรครับ จะรออะไร ยังไงครับ ถ้าเราดูดเขาติดนี่เราจะค้างเข้า 100% เลยนะครับไอตัวนี้ โอเค
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สำหรับในตาต่อมาครับเราก็มาเจอกับการ์ด
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ลูลูเบลครับ
รับเข้าสู่
ซึ่งเป็นการ์ดตัวธรรมดาเนาะไม่ใช่ตัว dark นะครับไอตัวนี้เขาพกอะไรมาบ้างวะเดี๋ยวเขาส่องเขาก่อนโอ้โหเซตจีนไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับ ขอไปที่10ก่อนครับจังหวะนี้ เด้งครับ ดึงไม่ออกครับขอเบิ้ล2อีกทีได้ไหมนี่สวยครับ แล้วก็
2
ขอเอาแลนก่อนก็แล้วกันเนาะ
พิเศษที่จะย้าย
เพื่อให้เขาไม่กล้าที่จะเบิ้ล12มา
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ทอยไปได้ดีทอยไปที่11ครับ โอเค
11
ดีครับแปนยานออกอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
บอลทองก็ออกด้วยครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ warp ไปแล้วกันเนาะไม่กล้าเสี่ยงครับ ไม่อยากเสียหมวก เพราะว่ามันมี buff เป็นของลิลิตนะครับ buff เรียกของเยมิมุมครับ ดูจากลักษณะแล้วนะครับเล่นเกาะ 100% เลย ขอลิงไป2เกาะเลยครับขอเบิ้ล12ไปก่อนครับ โอเคครับเบิ้ล10ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่ายังโอเคอยู่ครับเด้งครับไม่ออกไม่เป็นไรครับเบิ้ล12อีกที
ตาฉันแล้ว
ไม่เป็นไร ถือว่ายังได้อยู่ครับได้เบิ้ลอยู่ บอลทองออกครับถ้าเป็นแบบนี้ครับเราจะ warp ไปเลยครับ เราไม่ต้องกลัวครับปึ๊บเพราะว่าเมืองที่เขายืนอยู่มันไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ครับ สวยครับขังเข้าไปครับ ถ้าเราดูดติดขัง 100% ตัดการ์ดครับสวยงาม ล้มละลายเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหบอกเลยนะครับว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่ค่อนข้างโหดนะ
สุดยอดนักลงทุน
ถึงแม้จะเป็นการ์ดที่แจกฟรีก็ตาม หลังจากที่เราไปรับชมคลิปรีวิวการ์ดโรโลแบทเทิลกาวมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะบอกเลยนะครับว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่ค่อนข้างโหดอยู่นะมันก็ไม่ skill มันก็ไม่ได้แย่ครับ ก็คือมันก็จะมี skill ดูดหน้าหลัง4ช่องครับถ้าเราดูดเข้าติดปุ๊บนี่ เราก็จะกักขังฟองสบู่เขา 100% เลยนะครับแล้วก็มันก็จะมี skill หมีเมืองแพงเข้ามาด้วยครับเป็นหมีเจ้าของอาคารเนาะ สรุปง่ายๆว่าการ์ดใบนี้มันมี skill ในการดูดหน้าหลัง4ช่องแล้วก็มี skill หมีเมืองแพงครับโดยเฉพาะการ์ดโรโลเบเทิลกาวที่เป็นทีมของคาซัตครับที่มี buff เนาะก็ยิ่งได้เปรียบ กว่าทีมของ อาสลันแน่นอนครับทีมของอาสลันมันจะไม่ได้ buff นะครับ จะได้ buff เฉพาะทีมที่ชนะครับนั่นก็คือเป็นทีมของคาซัตครับ ถ้าหมด buff ล่ะถ้าหมด buff จะใส่อะไรมาครับก็คือเราก็จะใส่ แปนยานครับนี่คือแปนยานครับใส่แปนอันนี้ครับเข้ามาแทนเลยครับถ้า buff หมดเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับสามารถจัดเซตได้หลากหลายครับใส่การโจมตีให้มันหลากหลายมากขึ้นครับอย่างเช่นบัตรเชิญโฮมปาร์ตี้ ใส่บอลทองเข้าไปไม่งั้นก็หมัดต่อยก็ได้ครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าใครชื่นชอบยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับช่อง Mangda Channel TV นะครับเป็นช่องที่รีวิวเกมเศรษฐีบางวันก็จะมีการ live stream สดในบางช่วงเนาะก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันนะครับกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าการ live stream สดจากช่องของเรานะครับโอเคครับไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ